ข่าววันนี้ คนขับรถขโมยน้ำมันแล้วใส่น้ำแทน วันที่ 26 มกราคม 2569 นายธนพร อายุ 35 ปี ผู้จัดการแผนกขนส่งบริษัทปัทมวัฒน์การปิโตรเลียมจำกัด เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สัตหีบ เพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถเทรลเลอร์จำนวน 3 คัน หลังตรวจพบการลักลอบถ่ายเทน้ำมันดีเซลออกจากรถก่อนใส่น้ำเปล่าลงไปแทน จากการตรวจสอบพบว่ารถเทรลเลอร์ทั้ง 3 คันบรรทุกน้ำมันคันละ 42,000 ลิตร รวมทั้งหมด 126,000 ลิตร คิดเป็นเงินมูลค่าคันละ 1,218,000 บาท รวมความเสียหาย 3,654,000 บาท โดยน้ำมันดังกล่าวมีกำหนดส่งให้เรือ ซึ่งเตรียมเดินทางไปยังแท่นขุดเจาะน้ำมัน ณ ท่าเรือจุกเสม็ด ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ต่อมาเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่เรือซึ่งกำลังจะรับน้ำมันจากรถเทรลเลอร์ ได้ทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำมันตามขั้นตอน แต่กลับพบว่าภายในถังเป็นน้ำเปล่าทั้งหมดจำนวน 3 เทรลเลอร์ จากรถที่มาส่งทั้งหมด 5 คัน ก่อนที่คนขับรถเทรลเลอร์ทั้ง 3 คนจะไหวตัวและหลบหนีไป เจ้าที่ตำรวจ สภ.สัตหีบ ได้เข้าตรวจสอบภายในที่เกิดเหตุ ยืนยันว่ารถเทรลเลอร์ทั้ง 3 คันบรรจุน้ำเปล่าทั้งหมด ทั้งนี้น้ำมันดีเซลดังกล่าวรถเทรลเลอร์ได้ไปรับมาจากคลังน้ำมันที่มาบตาพุด จังหวัดระยอง เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ก่อนมุ่งหน้าไปยังท่าเรือจุกเสม็ด และถูกตรวจสอบพบความผิดปกติดังกล่าว เบื้องต้นผู้กำกับ สภ.สัตหีบ ได้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตั้งแต่กลางดึก เพื่อตรวจสอบหาพิกัด GPS ของรถเทรลเลอร์ทั้ง 3 คัน ว่ามีการจอดหรือแวะในจุดต้องสงสัย ระหว่างเส้นทางหรือไม่ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน และติดตามตัวคนขับรถทั้ง 3 คน มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าวต่อไป กรรมติดจรวด วันที่ 24 มกราคม 2569 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา เจ้าที่ตำรวจ สภ.ท่าแพ จังหวัดสตูล รับแจ้งเหตุ คนร้ายชิงทรัพย์พนักงานปั๊มน้ำมัน 5 ส.บริการ หลังจากนั้นได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้ประมาณ 100 เมตร แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พบผู้ก่อเหตุนอนขาขวาหักผิดรูปอยู่บนถนนพหลโยธินหน้าปั๊ม โดยในมือคนร้ายยังกำเงินสดจำนวน 3,900 บาท ไว้ในมือแน่น แม้จะได้รับบาดเจ็บ ทราบชื่อภายหลัง ชื่อนายอิสระอายุ 40 ปี จากการสอบสวนคนร้ายได้ขโมยรถ Honda Wave สีส้มดำของนายสมบัติเจ้าของเพจดัง ชาป่าเมืองข่าวสตูล ซึ่งจอดไว้หน้าบ้าน จากนั้นคนร้ายได้ขับรถมาที่ปั๊ม 5 ส.บริการ เข้ามาเติมน้ำมันเต็มถัง ก่อนจะอาศัยจังหวะพนักงานเผลอกระชากกระเป๋าเงินพนักงานหญิง จนสายขาด เงินร่วงกระจาย คนร้ายรีบกวาดเงินไปได้ 3,900 บาท แล้วขับรถจักรยานยนต์ย้อนศรออกจากปั๊มทันที จนเป็นเหตุให้รถพุ่งชนประสานงากับรถจักรยานยนต์ชาวบ้านที่สวนมาอย่างจัง จนรถจักรยานยนต์พังยับทั้งคู่ ต่อมานายสมบัติเจ้าของรถจักรยานยนต์เดินทางมาที่เกิดเหตุ พร้อมยืนยันว่ารถดังกล่าวที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ เป็นรถของตนที่ถูกขโมยมาจากหน้าบ้าน โดยเสียบกุญแจทิ้งไว้ มูลค่า 38,000 บาท สภาพตอนนี้พังยับเยินทั้งคัน นางวิจิตราเจ้าของปั๊ม และพนักงานหญิงเล่าว่า ช่วงเกิดเหตุมีพนักงานหญิงอยู่ 3 คน ทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปีที่แล้วเคยมีคนขับรถกระบะมาเติมน้ำมันแล้วขับหนีไป แต่ครั้งนี้อุกอาจกว่ามาก หลังจากนี้เตรียมมาตรการเก็บเงินให้มิดชิดมากกว่านี้เพื่อความปลอดภัย จบข่าว สวัสดีครับ